ด้วย common sense แล้วเราไม่ชอบคนโกง เราคงอยากให้คนฉลาดแกมดีทั้งนั้นแหละ
แค่ ฉลาด แล้วโกง ก็ผิดแล้ว
พี่ว่าทุกคนรู้อยู่แล้วว่าอะไรดีอะไรไม่ดีทำให้มันชัดเจนไปเลยว่าทำดีทำได้คิดเรื่องดีๆแล้วเป็นธุรกิจได้
คำว่าสร้างสรรค์มันต้องสร้างสรรค์ทั้งทางความคิดแล้วก็จิตใจด้วยนะ เพราะบางคนสร้างสรรค์แต่ไปในทางที่ผิดมันก็ เราว่ามันไม่โอเค
Social Enterprise คือองค์กรที่อยู่ตรงกลางระหว่าง private business กับทางด้านเป็น non-profit Social Enterprise คือพยายามแก้ข้อบกพร่องของทั้งสองฝ่ายนี้ เพราะถ้า non-profit เนี่ยก็จะรับเงินให้เปล่าไปเลย แล้วก็ ของงบปีต่อปีแล้วเอางานไปทำงานพัฒนาสังคมที่ไม่ได้มีเงินหมุนเวียนกลับมา ด้าน private business ก็หากำไรไปเลย ก็เป็นธุรกิจเอกชน ก็คือฝ่ายธุรกิจเอกชนเนี่ยหันมาดูสังคมต่อเมื่อมันได้ผลกำไร ในขณะที่ NGO เนี่ยก็จะมีความเสี่ยงในการที่เรารับเงินให้เปล่ามา แล้วก็ อาจจะนำไปสู่ความไม่มั่นคงขององค์กร ความไม่ยั่งยืนของงานได้ ถ้าไม่ยั่งยืนผลลัพธ์ก็จะน้อยลง
มันคือการช่วยเหลือสังคมโดยไม่ใช่การขอ
คือพี่มองว่าคำว่าธุรกิจเนี่ยในมุมมองของคนเนี่ยมักจะมองมันเป็นภาพลบ ทั้งที่ความจริงแล้วมันไม่ใช่เรื่องลบเลยแต่ที่มันลบก็เพราะว่าหลายครั้งที่เราถูกธุรกิจเอาเปรียบเพราะว่ามันมีคนฉลาดแกมโกงอยู่เยอะ
ธุรกิจมันจะหมายถึงการซึ่งมันมีเป้าหมายในการแสวงหากำไรที่สูงสุดอะผมเชื่อว่าธุรกิจ มันก็เป็นแค่เครื่องมือหรือมันเป็นแค่วิธีแต่ว่า มันสามารถมีเป้าหมายที่ดีได้
คือสำคัญที่ว่าจิตที่ตั้งมั่นนะ ว่าทิศทางที่เราจะไปสู่นั้นคืออะไร ส่วนการหาเงินมันเป็นวิธีการทำไงให้ได้ให้เรามีกำลังพอที่เราจะไปสู่จุดเป้าหมายนั้นให้ได้ คือหลักๆคือว่าถ้าทำธุรกิจเพื่อสังคมพี่ว่าทำไงก็ได้ให้คนมัน เข้มแข็งให้คนมีปัญญา
ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเรามองไปรอบๆตัวเราจะพบว่า รอบๆตัวเราเต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์อะไรที่มันง่ายๆแบบนี้เต็มไปหมดเลยมันน่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้เราคิดได้ว่า แล้วเรื่องใหญ่ๆอ่ะ มันก็มาจากอะไรแบบนี้อยู่ดีเหมือนกันแหละมันก็เริ่มจากความคิดเล็กๆแบบนี้ซึ่งบางครั้งเนี่ยมันแก้ปัญหาใหญ่ๆได้ครับ
ขอเน้นความสำคัญของความครีเอทีฟว่าสำคัญมากๆ ในการทำให้เกิด Social Enterprise ที่มีผลจริงๆ ขึ้น คือ Social Enterprise จะเกิดได้ แต่ Social Enterprise ที่มีผลกระทบต่อสังคมมากจริงๆ เนี่ย มันจะต้องอยู่ในรูปแบบที่คาดไม่ถึง
คือสำหรับนักศึกษาพี่ว่าเป็นกลุ่มคนที่ดีที่สุดแล้วที่จะเริ่มต้นเรื่องแบบนี้เพราะว่าเขายังอยู่ในช่วงเวลาที่ ไม่ต้องเครียดกับเรื่องอื่นเขายังอยู่ในช่วงเวลาที่สามารถจะทดลองอะไรได้มากมาย
ในวันที่เรายังมีแรงทำอะไรอยู่ยังสมองเรายังคิดได้อะไรเงี้ยทำไมเราไม่คิดที่จะทำอะไรเพื่อ แลกสิ่งเหล่านั้นมาล่ะ
เราต้องคิดให้ออกให้ได้ใช้ความครีเอทีฟคิดให้ออกให้ได้ว่า การที่เราจะเอาชีวิตประจำวันของเราการหาเลี้ยงชีพของเราเนี่ยมาผสมกับการทำให้สังคมดีขึ้นเนี่ยมันเป็นยังไงได้บ้างนะครับ แล้วก็อยากให้เอาความคิดสร้างสรรค์มาบริหารกันเต็มที่ในงานนี้ครับ